ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้อยู่ช่องยูเทนะคะกับเกม Project Hospital นะคะวันนี้หนูจะมาเริ่มสร้าง คลินิกเล็กๆนะคะหลังจากที่เราเรียน สอนเล่น2ภาคไปแล้วนะคะหนูว่าเราสามารถแล้วแหละเราสามารถที่จะแบบว่าสร้างของเราเองได้แหละหนูว่านะทีนี้เนี่ยเราต้องเล่นเป็นโหมด sandbox ใช่ไหมถ้าเราจะสร้างเองนะคะโอ้ยอันนี้เขามี preset ให้เลยนี่นะโอเคเราเริ่มที่พื้นที่เล็กๆก่อนละกันนะคะวันนี้หนูจะมาสร้างโรงพยาบาลหรือที่เรียกว่าคลินิกของตัวเองนะคะปลดล็อกแผนกทั้งหมดสิ่งก่อสร้างฟรีอันนี้หนูจะไม่ติ๊กนะโอเคมาเล่น sandbox กันดีกว่าเอาห้องหมอสัก2ห้องพอ นี่แค่นี้ก่อนเลยแค่นี้ก่อนเลยอันนี้น่าจะได้อยู่มั้ง จุดพักรอ เอาห้องหมอก่อน ห้องตรวจ สัก2แล้วกัน แล้วก็มี จุดพักรอ นี่ ประตู เอ๋ เดี๋ยว ยังไม่ได้สร้าง กำแพงเหรอ ต้องสร้างกำแพงล้อมรอบ โอเคแล้วก็สร้างประตูอย่างนี้ แล้วก็ต้องมีห้องน้ำอันนี้จำเป็นเลยนะสุขาเล็กๆก่อน แค่นี้ โอเคเข้ามาเผื่อแบบปวดเลยอะไรเงี้ยก็เลี้ยวขวาเข้าห้องน้ำเลยเล็กๆก่อนเล็กๆก่อนเล็กๆแล้วก็ จุดคัดกรองซะหน่อยอยากให้มีมันสวย <laughs> ไม่ใช่เพราะอะไรมันสวยสวยเฉยๆเลย เล็กมากอันนี้เล็กมากนะคะ แล้วก็นี่ไงโอเค พนักงานนะคะเพิ่ม กะกลางคืนนะคะ คลินิกเราต้องไปรอด ชึบ โอเค พนักงานเช้าพนักงานเย็นดูซิจะไปรอดไหม เฮ้ยทำไมพื้น <laughs> น่าเกลียดจังเลยมันไม่ได้ปูพื้นนะลืมพื้นไม้สวยมากถ้าเป็นพื้นไม้นะพื้นไม้นะคะ โอ้โห โรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลไม้อะสวยจัด ดูสิ เรียกว่าโรงพยาบาลได้ใช่ไหม โอเค รอเลยรอเลยอันนี้เรายังไม่มีห้องเอ็กซเรย์ห้องอะไรเลยนะเดี๋ยวเรามีเงินก่อนคลินิกเปิดข้ามคืนเปิด24ชั่วโมงเลยรักษาคนไข้1คนต่อวันที่ห้องฉุกเฉินเฮ้ยคนไข้รายแรกคนไข้รายแรกมาแล้วเจนนิเฟอร์กาเซียนะคะ ไปถามที่ประชาสัมพันธ์นะคะ อุ๊ยตื่นเต้นลูกค้าคนแรก มีอาการปวดท้องค่ะหนูยังไม่รู้แล้วเป็นอะไรนะคะโอ้โห โห โรคแต่ละโรคแบบโอ้โหไปหาคุณหมอนะคะอย่าเพิ่งตกใจหรือรีบร้อนอะไรนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเรารักษาให้อย่างดีเดี๋ยว ต้องให้หมอเดินมาเรียกงี้เลยเหรอเดี๋ยวนะหนูดูก่อนธรรมดามันจะมีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะอ๋อหนูว่านะหนูว่า มันต้องสร้างเก้าอี้ข้างในเว้ยตอนแรกมันจะมีเก้าอี้ไอเนี่ยเก้าอี้แบบให้คนนั่งอะรอแบบข้างในอะไรเงี้ยอันไหนวะอันนี้เหรอ เนี่ยเก้าอี้ เวลาหมอซักอะไรเงี้ยจะได้แบบรู้อะไรเงี้ยแล้วก็ควรจะมี ทีวีนี่ไงตัวเนี้ยเวลาหมอเดินออกมา ใครชื่อคุณกาเซียคะ เข้ามาได้เร็วนะคะให้ตายเหอะต้องมีบัตรคิวนะคะ นี่เห็นไหมเข้ามาปุ๊บเรากดบัตรคิวได้เลยเนี่ยแล้วก็กำแพง นี่ โรงพยาบาลเราต้องสวยที่สุด เฮ้ยสีไม้ขาวอย่างนี้ก็สวยนะ เออ เฮ้ยสวย นี่ไงข้างในก็เป็นแบบนี้โอเคเนี่ยเขาจะมายืนถามกันอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเก้าอี้อ่ะฉันว่านะ เป็นไงบ้างอะมีอาการเหนื่อยล้าด้วยนะมาเริ่มฟังที่ตรวจส่วนหน้าอกนะคะคุณหมอพูดรู้เรื่องมากเลยค่ะอันนี้หนูสนุกมากเลยหนูสนุกจริงๆนะหนูชอบมากเลยอะถึงมันจะเป็นแบบคลินิกเล็กๆแต่ก็เป็นคลินิกของเราอะคนที่2นะคะสวัสดีคุณลุงเป็นชายอายุ61ปีนะคะเป็นพนักงานโรงงานมีประกันภัยด้วยนะคะอันนี้เขาเหมือนกับ สบายตัวไม่ค่อยสบายตัวอ้าว ทำไมหมอเดินมาเรียกแล้วอะทำไมหมอเดินมาเรียกแล้วอะเพราะอะไรอะหนูก็ใส่ที่ หรือว่ามันต้องสร้างกำแพงที่จุดพักรอวะแบบหนูลองดูก่อนนะลองมาไว้ตรงนี้ดูนะมันหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะยังไงนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าเมื่อกี้หมอเดินมาเรียกแล้วอะไม่อยากให้หมอเดินมาเรียกโอเคมีอาการคลื่นไส้ด้วยนะคะคุณเจนนิเฟอร์คุณหมอก็ พยาธิพังผืดในตับโอ้ my god เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย วันยัง อันนี้คืออะไร CRP การทดสอบโดยใช้การตรวจเลือด อย่างรวดเร็วตรวจเลยยังไม่รู้นะว่าเป็นโรคไหนนะยัง 50-50 คุณวิลเลียมนะคะมีอาการเหนื่อยล้านะคะไอมีเสมหะจะรอนานไหมวะเนี่ยไม่มีการวินิจฉัยชัดเจนเพิ่มอุปกรณ์ตรวจวินิจฉัยห้องแลบห้องรังสีวิทยาเอ้าเดี๋ยว ต้องมีห้องรังสีหนูสร้างให้ค่ะสามารถทำสัญญากับบริษัทประกันได้แล้วนะคะที่เราไม่ได้เรียนบทเรียนที่3นี่คือสิ่งนี้หรือเปล่า <laughs> เอ้าได้รับการวินิจฉัยผิดแย่ละอันนี้ทำไมมีแจ้งเตือนด้วยอ่ะคืออะไรไม่มีห้องที่ต้องการห้องอะไรอ๋อ มันเตือนห้องเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดเหรอเราเป็นห้องแบบว่าโอ้ห้องพนักงานกว้างมากตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ออกมานะคะขยายออกมาตรงนี้โอเคอยู่มั้ง แล้วก็มีห้องเก็บอุปกรณ์นะคะใกล้ๆกัน โอเคเราก็จะ เพิ่มกำแพงโอ้ย ไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆตรงนี้ไม่ได้ต้องเพิ่มพื้นก่อนก็ตรงนี้ทำลายกำแพง ก็เพิ่มกำแพงตรงนี้ ตรงนี้ก็แต่งกำแพงซะหน่อยได้เงินมาก็เป็นแบบนี้แหละนะแล้วก็ใส่พื้นนะคะนี่ขาดไม่ได้เลยอ่ะโอเคแล้วก็ เพิ่มพนักงานนะคะ มันเป็นพื้นที่สีแดงอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ แล้วมันทำเป็นสีแดงก็น่ากลัวเชียวโอเคเรามีห้องพักพนักงานแล้ว <laughs> ทำไมหนูจัด layout แปลกๆแล้วอ่ะเดี๋ยวมีห้องนี้ตรงนี้เพิ่มไหมเปิดรังสีวิทยาคลินิกภารกิจต่อไปคืออะไรอ่ะ เปิดรังสีวิทยาคลินิกเปิดแล้วเปิดแผนกเฉพาะทางใดก็ได้คนนี้เป็นอะไรอลิซาเบธลีนะคะ แขนบาดเจ็บมานะคะมี7อาการที่ซ่อนอยู่เลยไปเอ็กซเรย์สักหน่อยไหมเอ็กซเรย์สักหน่อยนะ น่าจะดีนะคะ ไอ้ มีห่อเลือดด้วยนะแล้วก็แขนขยับได้ไม่เต็มที่นะคะไปเอ็กซเรย์สิไปเดี๋ยวเราตามอลิซาเบธเอ็กซเรย์นะคะมันน่าจะมีแบบว่าระบบตามเหมือนไอเนี้ย hospital เนอะหรือว่ามีแต่ฉันไม่รู้วะเอ็กซเรย์เลยค่ะอันนี้เอ็กซเรย์ทั้งตัวเลยนี่หว่าใช่ปะอลิซาเบธลีเขาเป็นนักกายกรรมด้วยเอาว่ะ ดูซิว่าจะมีอะไรเพิ่มนะคะ หมอกำลังดู ปลายแขนฟกช้ำหรอ แขนฟกช้ำ 100% โอเคแล้วก็กระดูกข้างในไม่เป็นไรนะคะคุณอลิซาเบธลีนะคะก็ใช้ผ้าพันแผลยาแก้ปวดครีมยาชานะคะรักษาตามปกติได้เลยนะคะคุณอลิซาเบธค่ะเดี๋ยวดูหมอสั่งยาถ้าเป็นหมอที่ประเทศอื่นหรือหมอที่อเมริกาหรือที่ไหนสักที่หนูเคยได้ยินมานะว่า เขาจะไม่มีการให้แบบว่าเขาไม่มีการส่งยากันเหมือนที่โรงพยาบาลเรานะเขาจะให้หมอเขาจะให้ใบสั่งยาแล้วก็ให้คนไข้เนี่ยไปซื้อยาที่ร้านขายยาเอง เป็นแบบนั้นนะคะแต่ถ้าร้านขายยาเนี่ยมันมียาไม่ครบเนี่ยก็ต้องไปตามหาที่ร้านอื่นนะคะก็ หนูว่ามันก็ทั้งดีทั้งไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ยหมอเขาจะให้ใบสั่งยาเฉยๆนะจะไม่มีการ รับยาที่ช่อง2จะไม่มีนะคะ อันนี้ยังมี3อาการที่ซ่อนอยู่นะอันนี้เขารักษาให้นะคะเป็นการพันแผล ต่างๆมีคนไข้น้อยจังเฮ้ย วันนี้ได้ค่าชื่อเสียงมาเพิ่มค่ะเป็น 80% ว่ะเย้ ไม่หนูเร่งเวลาเลยนะคะไม่มีคนไข้วันนี้เงินเราเริ่มจะดีขึ้นแล้วหรือเปล่าเนี่ยเปิดรังสีวิทยาคลินิก เราก็เปิดแล้วไม่ใช่หรออ๋อต้องมีเคส ไปรักษา 11 คนมะทีนี้เนี่ยไอคลินิกเฉพาะทางอ่ะมาเป็นคลินิกพวกกระดูกและข้ออายุรกรรมอะไรพวกนี้ป่ะหรือว่าแผนกหัวใจอะไรพวกเนี้ยสมองประสาทวิทยาแต่ว่าเหมือนดูแล้วนะมันน่าจะแพงมากเลยนะเนี่ยอย่างเช่นกระดูกใช่ไหมที่หน้าเปิดเฮ้ย 5,000 เองแต่มันเป็นห้องเล็กๆนะ6,000 เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะแบบว่า ขนาดพอดีพอดีงั้นเปิดเลยนะคะ เป็นแผนกกระดูกและข้อจริงๆเราน่าจะมีห้องแบบว่าเอ๊ะอันนี้ได้วะน่าจะมีห้องที่เอาไว้เป็นแบบว่าห้องพักผู้ป่วยนะยังไม่มีเลยหนูสร้างแปลกๆ <laughs> สร้างแปลกมากเลย เพิ่มพื้นที่นะคะ สร้างอะไรแปลกๆก็ไม่รู้เนี่ยงง มันต้องค่อยๆแบบขยับขยาย นี่เอาแค่นี้ก่อนแรกๆมันจะเป็นแบบนี้แหละมึนๆกุ้งๆแล้วก็เพิ่มนะคะ นี่ โอเคเปิดคลินิกเฉพาะทางปลดล็อกแล้ว อ๋อหนูเข้าใจแล้วเวลาเรากดห้องใดห้องหนึ่งแล้วมันมีปุ่มเตือนนั่นก็คือว่ามันขาดอะไรบางอย่างที่ขาดมันจะขึ้นเป็นศูนย์สีแดงก็คือต้องมีซึ่งพอเข้าใจแล้วก็ เข้าใจเลยสินะ แล้วก็ห้องนี้ cardboard โอเคอันนี้ก็มี ขึ้นเตือนเหมือนกันยังไม่มีจุดพักรอเราก็กดเพิ่มจุดพักรอหนูนึกว่าจุดพักรอมันต้องมีแค่หน้าโรงพยาบาลเข้าใจปะ แต่จริงๆแล้วมันต้องมีทุกห้องเลยเพราะว่าแผนกมันก็ต้องมีจุดพักรอไงทุกคนเข้าใจหนู <laughs> พูดอะไรงงๆวะ คือแบบเหมือนเวลาที่เราไปโรงพยาบาลใช่ปะ เราก็ต้องไปรอที่แผนกนั้นแผนกนี้แผนกตาอะไรเงี้ยต้องไปนั่งรอคิวเหมือนเดิมนั่นแหละโอเคเข้าใจแล้วแล้วทีนี้เราก็นะคะได้บริษัทที่3แล้วเพราะว่าเราปลดล็อก quest ที่บอกว่าเปิดคลินิกเฉพาะทาง1ที่นะคะเราก็จะได้รับคนไข้จากบริษัท Liberty นะคะ Liberty เขาจะส่งคนไข้มาให้เราแล้วคนไข้ของเราก็จะเยอะขึ้นแล้วเราก็จะได้เงิน 100% ด้วยนะคะบริษัทอื่นเนี่ยเขาจะตัดเงินเรานะคะเรียกว่ามีส่วนต่างที่เราต้องเสียไปด้วยนะคะค่ารักษาได้ไม่เต็มร้อยเฮ้ยโคตรดีอ่ะเฮ้ยหนูรู้สึกดีมากเลยว่ะ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะคะกับวันที่2นะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปหนู ว่าจะต้องไปเล่นสอนเล่นสามนะคะอยากรู้ว่ามันจะมีสอนอะไรที่มันแบบว่าเรายังไม่รู้หรือเปล่ามันมีอะไรหลายอย่างมากเลยนะคือมันซับซ้อนค่อนข้างซับซ้อนมากหรือเปล่าหรือว่าหนูไม่เข้าใจเองก็ได้ <laughs> โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะมีคนชอบเยอะนะคะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย